เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับเพราะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างครับซึ่งสำหรับ ปัจจัยการผลิตอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้จะเป็นบทพิสูจน์ งานด้วยนะครับทราบว่ามีกลุ่มผู้ผลิตฝรั่ง ร่วมชมด้วยนะครับว่า ยุทธศาสตร์จังหวัดนะฮะซึ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านได้นะครับตามนโยบายเพื่อขับเคลื่อนประเด็นยุทธศาสตร์และประเทศไทยของที่จะสนับสนุน ด้วยตัวเองได้มากครับ อันดับแรกครับผมขออนุญาต
ในอำเภอท่าม่วง ในฐานะตัวแทน
พัฒนาขึ้นมาอาจจะเป็นกลุ่ม
การเกษตรอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านไร่
จี พี ครับซึ่งเป็นรับใบรับรองเกษตรกรและแหล่งผลิต ต่อไปอีกห้าท่านครับ
ไม่มีใครชวนมา <laughs> เอ่อเป็นมาสองปีจะบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย เมืองกาญก็ตามจะพูดตลอดเวลาว่าเมืองกาญเราหมดเพราะน้ำลงมาเราดีเนี่ยมองตรงคุยกับเลขา ผมบรีฟให้เลขาฟัง
นายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่าตะเคอครับเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับ ครับกล่าวขอบคุณครับ ครับ ครับต่อไปท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์ พอสำคัญนะครับใบทบใบทบกหรือทะเบียนเกษตรกร
ไม่คือถามว่าเวลาขับรถผ่านนี่หยิบกินได้เลย
หยิบกินได้เลยถามตำรวจก่อน
เอาตำรวจก่อน ตกน้ำไปดูหน่อยเร็ว
ที่วัด วัดเหนือนะครับ เรียนเชิญ